หลังเหรียญร่วง <laughs>
สวัสดีครับ อยู่ผมโปรดิวเซอร์หนึ่งครับวันนี้อยู่ที่อู่หมูยองสาขาหนึ่งเช่นเคยครับ เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับนี่ครับ หนึ่งจุดเก้า โฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็มาทำชุดโปร ยี่สิบห้า ใบเทา ยี่สิบห้า ใบเทามีอะไรบ้างหนึ่งนะครับ เทอร์โบปาก สี่สิบเอ็ด ตรงรุ่น สอง ชุดอินเตอร์ดัดทรายนะเป็นงานดัดทรายนะครับ สาม ได้ไอดีสร้าง สี่ รีแมพ ห้า แก้วาล์ว หก ท้ายรางนะครับ ลูกค้า มีจุดประสงค์เพิ่มอัพไซส์เทอร์โบเป็นตัวปาก สี่สิบสอง pro มีเสียงหวีดนะครับตัวนี้ ก็เพิ่มไปอีก ห้า ใบเทา จบไปที่ สามสิบ ใบเทานะครับ คันนี้ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวให้บักไนท์ไปลองแล้วกันครับ เมื่อวานเบ้าไปทีนึงเทอร์โบคู่ <laughs> โอเค ไป เดี๋ยวพา ไปชมว่าจะโจจ้าแค่ไหน ไป
สวัสดีครับผมช่างไนท์นะครับวันนี้พามาลอง หนึ่งจุดเก้า นะครับ
เปิดแอร์
ฮะ
ต้องเปิดแอร์
เปิดก็ได้พี่ เพราะตรงนี้เดี๋ยว ตอนออกไปค่อยปิด มาจากไหนครับพี่
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรี หลังเหรียญร่วง <laughs> คราวนี้ทำชุดโปร ยี่สิบห้า ใบเทานะครับ แล้วก็ ลูกค้า บอกอยากเสียงหวีดหวานนะครับ เพิ่มอีก ห้าใบเทานะครับ เดี๋ยวความรุนแรงไงมาดูกันครับ ช่วงล่างก็จะมีดิ้นหน่อยๆนะพี่ ครับ
เป็นโชคเดิม
อ๋อโช้คเดิมใช่ไหมพี่ ครับ บูทก็อยู่ประมาณสี่สิบนะครับพี่ แล้วก็รอบสับอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ แล้วก็เดินเบาผมตั้งไว้ให้ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ใช้งาน เดี๋ยวผมจะบอกวิธีใช้งานนะครับ ใช้งานผมอยากให้ใช้รอบ ไม่ต่ำกว่า สองพัน พี่ แล้วก็ จังหวะเปลี่ยนเกียร์ผมให้อยากให้เกิน สามพัน ขึ้นไป ครับ เพราะว่ารถจะได้ไม่รอรอบครับพี่ แล้วก็ถ้าพี่วิ่งทางไกลอะไรยังไงก็ดูความร้อนด้วยแล้วกันพี่ ครับ บางทีเผลออาจจะเผลอซัดเผลออะไรเงี้ย ครับ พยายาม ใช้รอบสูงๆหน่อยครับ ในการเปลี่ยนเกียร์พี่ รถมันจะได้ไม่รอครับ เนี่ยพี่รถมันจะมาเลย ครับรถจะไม่รอ ของพี่ชอบจอดออกหรือไหลไหลออกพี่
ส่วนมากผมจะไหลพี่
ไหลใช่ปะถ้าไหลวิ่งเกียร์สอง สมมตินะพี่ว่าถ้าพี่ไหลออกใช่ไหม สมมติยูเทิร์นมาแล้วกัน โอเคครับพี่อย่างงี้ ก็ชักปุ๊บรอบตัดก็สับเลยแล้วก็ห้าพันก็สับห้าพันก็สับครับประมาณนี้ มีอะไรเข้ามาได้พี่ไฟล์จูนของผมจูนฟรีตลอดครับจะเพิ่มควันลดควันอะไรก็แล้วแต่ครับจูนฟรีตลอดเลยพี่ ครับ ควันก็กำลังดีนะพี่ไม่ต้องมันไม่เยอะมากแล้วก็ไม่ไม่น้อยเกินไป